ยอดนะครับตัดเฉียงๆนะครับแล้วก็ ลอกกาบออกนะครับแล้วก็วางนะครับ ก็ทำในลักษณะนี้นะครับก็ถ้า ก็เรามีมีดมีมีดนะครับ มีมีดสำรอง นะครับ เวลาเวลานั้นเขาก็เขาก็จะนับเดินเหยียบนี้ครับแล้วก็นับ ว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่